เราเห็นออฟฟิศที่ให้เอาแมวมาทำงานด้วยได้แล้วนะครับ อันนี้เจอหนักกว่านะครับ ถ้าแมวกรีดร้องบริษัทอะไรนี่มีพนักงานแมวมากกว่าคนซะอีกนะครับผม ก็เป็นเรื่องของบริษัทที่ชื่อ Poopy Cat นะครับ บริษัทผู้ผลิตห้องน้ำกระดาษสำหรับแมวเหมียวที่นอกจากจะมีบรรดาแมวเหมียวอาศัยอยู่ในออฟฟิศอย่างถาวรแล้ว ที่แห่งนี้ยังมีพนักงานแมวมากกว่าคนอย่างเราเสียอีก แน่นอนว่าสวรรค์สำหรับคนรักแมวแห่งนี้ไม่ได้เลี้ยงพนักงานแมวไว้คอยสร้างความผ่อนคลาย แต่ว่าพนักงานแมวมีงานสำคัญต้องทำในแต่ละวันนั่นคือการทดสอบผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั่นเอง เพื่อให้ทางบริษัทสามารถเข้าถึงความต้องการของลูกค้าให้ได้มากที่สุด สร้างสิ่งดีๆออกมาตอบสนองความต้องการของสัตว์เลี้ยงและเจ้าเหมียวต่อไปเมื่อไงคือ ก็ไปขี้ไปฉี่ตามห้องน้ำกระดาษที่ทำไว้นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามท่านแมวทั้งหลายคงทราบกันอยู่แล้วว่า มีแมวอยู่ที่ไหนความปั่นป่วนในการทำงานย่อมอยู่ที่นั่นนะครับและที่ Poopy Cat ก็เช่นกัน ทางบริษัทถึงก็บอกด้วยความเอ็นดูเลยว่าพนักงานตัวน้อยของเขานั้นต้องการความเอาใจใส่จากมนุษย์เป็นอย่างมาก และเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไม่ได้รับความสนใจ ผลกระทบที่น่ากลัวก็จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการส่งเสียงร้องบังหน้าจอคอมพิวเตอร์นอนทับคีย์บอร์ดเดินขวางทางและอีกหลาย ๆ สิ่ง ซึ่งเจ้าของแมวทั้งหลายน่าจะเคยสัมผัสกันมาแล้วนะครับ